โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายเมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Lord of Nazarick นะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครนะครับที่เก่งประจำแต่ละสายก็คือ tier list นั่นเองนะครับ จะมาดู tier list กัน ก็หลักๆเลยก็คือ ถ้าจะให้พูดถึงตัวละครที่เราควรที่จะมีมากที่สุด ก็จะมีแค่ 2 ตัวละครนะครับ ตัวละครแรกจะเป็นน้องฮูดแดงนะ ตัวนี้จะเป็นตัวตีหมู่ที่ค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับ แล้วก็จะมี skill ตีเป้าหมายเดี่ยวที่รุนแรงเหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่ครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นการตีเดี่ยวตีหมู่นะครับ การลงหอคอยลงอะไรต่างๆพวกนี้ถือว่าเป็นตัวที่โกงมากๆนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของโมโมะตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะมี skill ที่แบบว่าทางหาศัตรูได้แล้วมันจะไหลไปเรื่อยๆปุ๊บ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 ไปเลยถือว่าเป็นตัวที่เก่งนะครับ ตัวละคร2ตัวนี้เป็นตัวละครที่เราควรที่จะทำ6ดาวมากที่สุดนะครับ ทั้ง2ตัวเลย อย่างน้อยๆเราควรที่จะทำ5ดาวนะครับ5ดาวทั้ง2ตัว แต่ว่าถ้าใครมีงบประมาณเนี่ยทำ6ดาวไปเลยครับ เป็นตัวที่แบกเราได้ดีมากๆนะครับสำหรับ2ตัวนี้เนาะในช่วงต้นเกมนะครับ แล้วก็ถ้าเราทำ2ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นที่ต้องไปสุ่มกาชาตัวอื่นแล้ว เพราะว่าเราไปรอเก็บตัวที่เราอวยได้เลยครับ เพราะว่า2ตัวนี้มันเป็นตัวที่แบกได้ดีอยู่แล้วนะครับ ในช่วงแรกนะครับ ทีนี้เราก็จะดองไว้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่แบบว่ามีงบประมาณในการเติมตั้งแต่ช่วงแรกๆหรือว่า ใครที่มีเพชรเยอะๆในช่วงแรกๆเนี่ย เราควรที่จะดัน2ตัวเนี้ยให้ขึ้น5ดาวไปเลยนะ อันนี้ผมแนะนำจากใจนะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูในส่วนของ tier list นะครับ tier list สำหรับในส่วนของตัวละครแต่ละสายนะครับ เกมนี้มันจะมีสายอาชีพที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นสายเวทนะสายเวทก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีธาตุนะครับ สีฟ้า สีแดง สีเขียวประมาณนี้เนาะ แล้วก็แสงมืดน่าจะมีนะ เท่าที่ผมลองดูน่าจะมีอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ในช่วงแผ่นแรกๆ จะเป็นแค่3สีก่อนนะครับ โอเค ในช่วงของการเริ่มต้นนะครับ มันจะมีการ reroll เราสามารถรีหาตัวละครพวกนี้ได้ แต่ว่าเอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรขนาดนั้น เพราะว่า เราเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องไป รีหาอะไรก็ได้ เพราะว่าตัวพวกนี้อย่างที่บอกไปนะครับ เราจะใช้ตัวของ ฮูดแดงกับตัวของท่านโมโมะเนาะ ก็คือท่านไอซ์แหละนะครับในการเล่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวละครพวกนี้เพื่อนๆอวยตัวไหนก็สามารถเลือกตัวนั้นได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับว่าอวยตัวไหน แล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันจะมีตู้ raid แบบนี้มา ตู้ raid แบบนี้เป็นไง น่ารักไหมน้องชาวเทียโอ้โหเซ็กซี่จัดเลย โอเค น้องชาวเทียเนี่ยมันต้องการันตีค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเก็บเพชรไว้นะครับ อันนี้คือแบบ patch ล่าสุดนะที่ผมเล่นอยู่นะ ก็จะมีตัวพวกนี้มาเป็นตัวแฟนซีแหละนะ แต่ว่า patch แรกๆเนี่ยมันก็จะมีตัวที่แบบซ้ำจำเจสักหน่อยหนึ่งแบบตัวละครพื้นๆอ่ะ เนี่ยตัวละครแบบเดมิเอิร์ธใส่ชุดแบบ ที่เราเห็นแบบคุ้นตามันไม่ใช่แบบแฟนซีเนาะหรือว่าถ้าใครแบบว่าจะเติมเอา costume ก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละสายกันดีกว่า สายแรกนะครับเป็นสายเวท สายเวทแน่นอนครับผมจะเป็นในส่วนของตัวน้องฮูดแดง ตัวนี้จะเป็นตัวที่ครบเครื่องมากๆครับ เราต้องปั้นตัวนี้เป็นตัวหลักเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ย มันก็ดีนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีแบบเวอร์ขนาดนั้นนะครับ เดบิเอิร์ธเนี่ยถ้าเราจะใช้เนี่ยเราควรที่จะใช้เป็น4ดาวนะครับ มันถึงแบบว่าจะดีนะครับตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็นการตีแล้วติดเผาไหม้ ซึ่งเผาไหม้เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะ ผมลองใช้แล้วก็ถือว่าเป็นตัวนึงที่ดีมากๆนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็จะมีไอตัวพวกนี้ถามว่าเราควรที่จะสุ่มไหม ไม่ต้องมีก็ได้ครับสำหรับตัวพวกนี้ tier 1เราข้ามมาเป็น tier 2 tier 3เลยครับ ตัวนี้พวกนี้มันจะหาง่ายนะครับ โดยเฉพาะอันเบโดเนี่ยมันเป็นตัว SR ก็จริงนะ แต่ว่ามันสามารถทำขึ้น SSR ได้จากการเล่นด่านเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็น้องคนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ แต่ว่าอาจจะ tier น้อยกว่าตัวอื่นๆสักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็ถ้าเราไม่มีตัวไหนก็สามารถใช้งานได้ แต่ผมแนะนำว่าในช่วงแรกเนี่ยเราใช้อันเบโดไปก่อนนะครับ ปั้นอันเบโดไปก่อน แล้วก็ถ้าเรามีตัวละครของน้องฮูดแดง ก็ค่อยมาใช้น้องฮูดแดงนะครับ ต่อมาครับผมก็จะเป็นสายแท้ง สายแท้งเนี่ยเอาตรงๆเลยคือผมมองว่า คือเกมนี้มันจะมี ตัวของใบสุ่มนะครับ ใบสุ่มอยู่ประมาณไม่กี่แบบหรอก มันก็จะมีการ์ดดำนะครับ การ์ดดำเราจะเอาไว้สุ่มในส่วนของตัวละครที่เป็นตัวนี้ ตัวละครเป็นตัวตู้ raid แบบนี้นะครับสำหรับการ์ดดำ แล้วก็จะเป็น เป็นแบบนี้นะครับ เป็นการ์ดนี้เนาะ นี่เลยเป็นการ์ดที่เราเอาไว้สุ่มตู้ reroll แหละ แต่ว่ามันก็จะสุ่มตู้สุสานอาซาริกได้ด้วยนะครับ หรือว่าตู้อื่นๆที่มันสามารถใช้การ์ดแบบนี้ได้ แล้วก็จะมีเป็นแหวนนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะ3อย่างนะครับที่ผมเห็นมา มันก็ แล้วแต่ตู้นะครับสำหรับในส่วนของตัวละครอย่างตัว ชาวเทียกับอันเบโดใช่ไหมร่างชุดเกราะพวกเนี้ยมันจะใช้เป็น น่าจะเป็นแหวนในการสุ่มไม่ก็เป็นใบสุ่มสีขาวใบนั้นน่ะนะครับ ก็ต้องลองดูแต่ว่ามันจะมีตัวพวกนี้อยู่ มันค่อนข้างที่จะหาง่ายนะครับ ถ้าเราสุ่มได้ก็สามารถเอามาใช้งานได้ แต่ว่าถ้าเราไม่มีจริงๆ เราไม่อยากสุ่มจริงๆนะครับ เรารอตู้ raid ใช่ไหม เราก็ใช้น้องคนนี้แทนได้ครับ เป็นน้อง mage ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ดีสามารถรับ damage แทนเพื่อนร่วมทีมได้ แต่ว่า มันรับ damage แบบทุกตัวเลยนะไม่ว่าตัวไหนตีเพื่อนเราเนี่ยมันก็รับหมดเลย เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัว heal ลงไปด้วยนะครับสำหรับตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีนะครับ ถือว่าเป็นตัว ต้องใช้อ่ะตัวเนี้ย คือมันสำคัญจริงๆนะ ผมใช้ทุกด่านเลยสำหรับตัวเนี้ย ผมแนะนำเลยตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัวที่เก่ง แต่ว่า อาจจะแบบ skill อาจจะไม่ค่อยดีเท่ากับตัวละครอื่นๆ แต่ว่าถ้าเทียบกันเนี่ย ถ้าเทียบกันความหาง่ายเลยคือตัวเนี้ย คือเราควรที่จะใช้นะครับสำหรับตัวน้อง mage SR นะครับ ต่อมาครับผมก็จะเป็นตัวของ สายโจมตีนะครับ ก็ท่านโมโมะนะครับ หรือว่าท่านไอซ์ในร่างชุดเกราะ ตัวนี้คือตัวที่เก่งที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเทียบกันเลยเนี่ย คือเรามีแค่ตัวเนี้ยคือจบเลยนะครับ ไม่ต้องมีตัวอื่นแล้ว เพราะว่า ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยมัน skill ค่อนข้างดีนะครับ มันมี skill ที่สังหารศัตรูได้ แล้วก็จะไหลอะ เรียกว่าไหลอะ สังหารต่อเนื่องปุ๊บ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 ไปเลยอะ เออ นั่นแหละ คือตัวนี้แหละ คือตัวที่โกงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย น้องฮูดแดงกับท่านโมโมะเนี่ย เราควรที่จะมีติดทีมไว้ ส่วนพวกซีเบสเตียนพวกเนี้ย เรามีไว้ก็ดีนะครับ อย่างเช่นน้องชาวเทียอย่างเงี้ย ผมก็จะเลือกมา เพราะว่ามันสามารถรีโลหาได้ ตัวนี้รีหาได้ ตัวนี้รีหาได้ รีหาได้ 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 แล้วก็ตัวนี้ก็คือไม่รู้ว่า อ๋อ ตัวนี้เป็นตัว SR น่าจะหาได้ง่ายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวพวกนี้ก็คือ มันหาได้นะครับ โดยการที่เรารีโหลดตั้งแต่ตอนแรกนะครับ มันเลยเอามาให้เราได้ดูนะครับ มันก็ส่วนมากก็แบบ ไม่ค่อยมีตัวใช้งานหรอก ไม่ค่อยมีตัวประโยชน์อะไรเท่าไหร่หรอก นอกจากท่านโมโมะนี่แหละ เราก็ไปรอตัวใหม่ๆดีกว่านะสำหรับสายนี้เนาะ ก็แนะนำว่าเราทุ่มกับตัวของโมโมะไปเลยนะครับ มันจะแบกมาได้ดีนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นสายแบบอารมณ์แบบ Assassin นะครับ ต้องบอกเลยว่าสายนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เพราะว่าอะไรผมว่าเราจะเล่นสาย heal ส่วนมากอะผมจะเล่นเป็นสายนี้สายเวท1ตัวนะครับ เวท1ตัว แล้วก็สายแท้ง1ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นสายโจมตี1ตัว นะ สาย Assassin ผมไม่ค่อยได้เล่น ต้องบอกตรงๆเลย แล้วก็ คือหลักๆเลยคือผมจะใช้damage นะครับ damage 2ตัวนะครับ จะเป็นการตีเป้าเดี่ยว1ตัว แล้วก็ตีหมู่1ตัว ผมให้ดูตรงนี้ดีกว่า นี่ก็ที่ผมใช้อยู่ ตอนนี้ก็คือทีมที่ผมใช้ประจำนะครับ หลักๆเลยคือผมอาจจะใช้ตัวของชาวเทียใช่ไหม ชาวเทียเป็นตัวที่ตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ผมเพิ่งได้มาใหม่ผมก็เลยใช้ แต่ว่าถ้าที่ผมก่อนที่ผมจะได้ตัวนี้มา แล้วก็ตัวอันเมโดเนี่ย ผมใช้ชาวเทียเป็นตัวตีเดี่ยว แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวฮิลนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวแท้ง แล้วก็จะเป็นอันเมโดที่เป็นการตีหมู่ เห็นป่ะ เราจะใช้สายที่แบบมันไม่ค่อยซ้ำกันนะ มันจะเป็นสายดาบ สายเวท สายแท้ง แล้วก็จะเป็นตัวคาถา อันนี้จะเป็นสายฮิลนะครับ ผมก็จะใช้สายที่มันแบบไม่ค่อยซ้ำกันสักเท่าไหร่นะครับผม ก็ เลยไม่ค่อยได้ใช้สาย Assassin แต่ว่าถ้าใครที่จะแบบว่า อยากจะใช้สาย Assassin เนี่ย ก็ดูเอาดิ <laughs> มีแต่ SR SSR มีตัวเดียว ซึ่งมันหายากนะตัวเนี้ย เราแนะนำว่าไม่ต้องไปสุ่มดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ข้ามสาย Assassin ไปได้นะครับ Assassin เนี่ย ถ้าจะใช้จริงๆก็ใช้ตัวของนาเบะใช่ไหม ตัวเนี้ย ก็จะเป็นประมาณนั้น ต่อมาก็จะเป็นสายฮิลนะครับ สายฮิล ก็ หลักๆก็เป็นสายแบบ support แหละเนาะสาย heal สาย support นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมก็อยากได้อยู่ตัวนี้ แล้วก็ถ้าใครไม่มีจริงๆก็ใช้ตัว SR ตัวนี้ก็ได้หรือว่าจะใช้เป็น Pandora ก็ได้นะครับตัวนี้หรือว่าจะใช้ตัวแบบผมก็ได้นะ ตัวนี้ก็เก่งนะครับเป็นตัว heal ที่ heal เป้าหมายเดี่ยวได้ด้วยแล้วก็ heal หมู่ได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะ เก่งเลยอะผมใช้อยู่นะก็ ควรที่จะเลือกตัวให้มันดีๆหน่อยนะครับสำหรับในช่วงแรกแล้วก็ ปั้นตัวให้มันถูกตัวมันจะได้เล่นง่ายๆนะครับเพราะว่าเกมเนี้ยมันไม่ได้เล่นยากนะ แต่ว่ามันจะมีในเรื่องของ PVP ที่เราจะค่อนข้างที่จะเล่นยากสักหน่อยหนึ่งในการ PVP เพราะว่า ถ้าเรามีตัวแบบไม่ค่อยดีเนี่ยมันก็จะยากนะครับมันจะส่งผลต่อการที่เราจะเอาไปเล่นกับคนอื่นเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราปั้นตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยให้มันเก่งๆไปเลยมันจะได้เปรียบเพราะว่า เกมเนี้ย เรามีแค่ damage ตัวเดียวมันก็สามารถแบกเราได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะเลือก damage สัก1ตัวหรือว่าจะเลือก2ตัวก็ได้ถ้าเรามีงบประมาณก็คือตัวฮูดแดงกับตัวของโมโมะที่เหลือก็จะเป็นตัวแท้งแล้วก็ตัว heal นะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ ยังไงถ้ามีอะไรผิดพลาดไปต้องขออภัยจริงๆนะครับผมเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ